เรื่องย่อ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี สี่ เมื่อขุนเอกตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรม หลักฐานมัดตัวแน่น หลังจากที่ความสัมพันธ์สุดอลวนระหว่างขุนเอก เจมส์จิรายุ และอีนางคำดวง เบลล่ารานีกำลังเริ่มจะก่อตัวขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายในเมืองทุ่งใหญ่ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี สี่ ก็ได้พลิกบทบาทครั้งสำคัญ เมื่อเรื่องราวที่เคยเต็มไปด้วยความน่ารัก และชวนหัว ต้องกลายเป็นคดีที่เต็มไปด้วยปริศนาและความตึงเครียด เมื่อขุนเอกถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม โดยมีหลักฐานสำคัญที่ชี้ตัวเขาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ความวุ่นวายครั้งใหม่ ขุนเอกถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม ในขณะที่ขุนเอกกำลังพยายามจัดการชีวิตของตัวเอง และคำดวงให้เข้าที่เข้าทาง เรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองทุ่งใหญ่ ท่ามกลางความตกตะลึงของชาวบ้านและครอบครัว เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้าจับกุมขุนเอก พร้อมกับนำหลักฐานสำคัญที่พบในที่เกิดเหตุมาแสดง หลักฐานเหล่านั้นดูเหมือนจะมัดตัวเขาแน่นหนา จนแทบไม่มีทางโต้แย้งได้เลย การถูกจับกลุ่มครั้งนี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับทุกคน โดยเฉพาะกับคำดวงที่ต้องสวมบทบาทเมียของเขา เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจที่สุด เพราะคนที่เคยดูแลและสั่งสอนเธอให้เป็นกุลสตรี กลับต้องมาเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายที่สุด เธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า จะยืนอยู่เคียงข้างสามีกำมะลอ หรือจะปล่อยให้เขาเผชิญชะตากรรมตามลำพัง หลักฐานที่มัดตัวจนดิ้นไม่หลุด หลักฐานที่เจ้าหน้าที่นำมาใช้ในการจับกุมขุนเอกนั้น มีน้ำหนักมากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ไม่ว่าจะเป็นพยานที่ให้การถึงการมีปากเสียงของเขากับผู้ตายก่อนเกิดเหตุเพียงไม่นาน ไปจนถึงหลักฐานสำคัญที่พบในที่เกิดเหตุ ซึ่งดูเหมือนจะชี้ชัดว่าเขาคือฆาตกรตัวจริง ขุนเอกเองก็ดูเหมือนจะหมดหนทางในการอธิบาย เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่ดูเหมือนจะเป็นการกระทำของเขาจริง ๆ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไร้ทางออกนี้ มีเพียงไม่กี่คนที่เชื่อในความบริสุทธิ์ของขุนเอก และหนึ่งในนั้นคือคำดวง เธอไม่เชื่อว่าชายหนุ่มผู้มีเมตตา และคอยดูแลเธอจะสามารถทำเรื่องที่โหดร้ายเช่นนี้ได้ การถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมทำให้เธอรู้สึกโกรธ และอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือเขา ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้เองจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเธอไปตลอดกาล คุณคิดว่าคำดวงจะสามารถหาหลักฐานที่ช่วยคุณเอกได้สำเร็จหรือไม่ และใครคือฆาตกรที่แท้จริงในคดีนี้